เธอเปลี่ยนให้หมาป่าเป็นหมาป่าเซบาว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 เธอจะมีนักลาจิตน่ารักน่ารักกับเธอคนเดียว
เออ
ก็วันนี้แกเราสองคนกลับมาอีกแล้วกับการ
อืม
React วง BUS Because of You I Shine นั่นเอง ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการ comeback ในรอบกี่เดือนคุณเกต
สามเดือน
ครั้งนี้แกเหมือนกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยกับเพลงที่มีชื่อว่า
อืม อืม
Boss in the Building เอ
Boss in the building เออ
อ แอบเห็นแบบภาพ teaser เล็กน้อยมีความเวอร์วัง
อืม อืม
มีความแบบเหนือมนุษย์
มีความหนาม
เออคือ
มีความเขา
เออ
เออ <chuckles>
จบอัลบั้มแรกก็เริ่ม era ใหม่ด้วยอะไรแบบเสิร์ฟแบบยิ่งใหญ่เลยก็วันนี้คาดหวังกับการดู
เออ อืม
เอ็ม วี สุดๆเนาะ
ใช่
ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เขาปล่อยออกมาแล้วแก ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า Boss in the Building ของน้องบัสนี้จะเป็นอย่างไร อุ๊ย ว้าย center ปะ
เซ็นเตอร์มิชิ
หล่อมาก
<chuckles>
เปิดนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ยเท่มาก ว้าว
<chuckles>
อุ้ย เขา Maleficent ปะ
เห็นเห็น
ว้าว
โอ้ย
อืม
อุ้ยอัน มันเวอร์นะ
เสียงสูงมากโอ้
โอ
โอ้
<chuckles>
เฮ้
อุ้ย
ว้าว
อุ้ย
โตมาก อุ๊ยตายว้าว พี่เวฟใหม่มาอีกแล้วอะ
<chuckles> โอ้ยคุณวอน
โอ้
ควันควัน
โหเต่า อุ๊ยไม่จริงเท่มากเลยอะ
อุ้ย แบบ
เท่มาก โอ้โหเอาโอ้เอา
โอ้ย
ผู้ชาย วิหูโอ้ ว้าย
เออ
โอ้โหมาร์คหล่อมาก โอ้ อันนี้เกินไปละ
อืม
โอ้ดีมาก อุ้ยเลิศ
เออ
น้องทีมบอกนะ center นะจ๊ะว้าว ว้าว
เสื้อเสื้อ
อืม
โอ้ โห
อุ้ยบิช โว้ว สี
<chuckles>
เออ
โอ้โห
เลิศโอ้ โอ้ พี่ไทย เออ
โอ้โหน้องไปลูก
เออ เลิศไปเฮ้อ เฮ้อ ต้องแฟนช้างไปคนนี้
เออ เออว่ะ ไปลูก
โอ้เอออุ้ยอุ้ยมี
เออ
center นะจ๊ะ ว้าวอุ้ยพี่
โอ้โห เขาต้องมาของอะไรไม่รู้จริงๆคน
ยังเนาะ
อืม
อืม โอ้ ดีมากอลัน
เออ
หล่อมาก อุ้ย
เซนเตอร์จ้ะ
สมมงเด้อ โห โคตรเท่ จบไปแล้ว ฉันคิดว่านี่คือ เอ็ม วี ที่ฉันชอบที่สุด
จริงใช่เหมือนกัน
ตั้งแต่ ดูของน้องบัสมาเลย
ฉันด้วย
คือมันจัดเต็มทั้งในเรื่องของ
อืม
costume makeup
ใช่ ใช่
คือมันไม่ normal มันไม่ simple อ่ะ
เออ
มันไม่ basic อ่ะ
เออ
ที่ชอบอะไรเยอะๆอ่ะ
เหมือนกัน
แล้วมาแบบเขาเอยลายเอย
อืม
คือดีมาก อันนี้คือเรื่องของ เอ็ม วี คือประทับใจ
ประทับใจเหมือนกัน
ส่วนในเรื่องของเพลง ฉันบอกเลยนะว่ายุคหลังมาเนี้ยคือฉันจะฟังเพลง K-pop เยอะใช่ไหม
อืม
แล้วยุคหลังมาเนี้ย K-pop ทำเพลงสองนาทีครึ่ง
อ๋อ
มันสั้น
<chuckles>
อันนี้คือฉันรู้สึกว่าฉันแบบ
เต็มอิ่มเหรอ
บุฟเฟ่
<chuckles>
คือเพลงเกือบ ห้า นาทีอะ
<chuckles> เออ
แล้วมันเหมือนกับว่ามันขึ้นไปเรื่อย แล้วมันยังไม่จบ
เออ ใช่ แล้วแต่ละท่อนมันไม่ มันไม่ซ้ำกันอะ ฉันชอบ
มันมี ดไดนามิก
อืมไดนามิกใช่
มันมีหลายมิติ
เออ หลายมิติ
ถ่ายท่อนแบบว่าไม่ซ้ำเดี๋ยวก็มี
อืม
bridge มา คือแบบมันไม่จบง่าย ๆ
เออ
แล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย ผู้บริโภคอย่างเรารู้สึกบุฟเฟต์ในราคา หนึ่งเก้าเก้า เน็ตแล้ว
<chuckles>
คือมันคุ้มค่ามาก งานอะไรที่เขาใส่มาคือถือว่าดี
เออ
แล้วหลายท่อนคือว้าวมากในเรื่องของ
อืม
การใช้ทรง การใช้เสียงเนาะ
ใช่ แล้วก็ transition แต่ละ แต่ละฉากอะ
อืม
เออ ดีมาก
จริง ฉันชอบท่อน Hook ที่มันมีความกะเส่า
อืม
คือมีความแบบยั่วนิดหนึ่ง
อ๋อ อารัน
เออ
อารัน
แล้วมีน้องพีมด้วย Hook สอง
เออ
คือมันแบบ อื้อฮือ มันต้องเป็น สอง คนนี้จริงๆ
เหมือนปั๊มกล้ามมาเพื่องานเนี้ย
ถูก
ไอ้ท่าเนี้ย <chuckles>
เหมาะเนาะ
เออ
แล้วความใช้เสียงสูงที่แบบเป็นท่อน Copper ท่อนมาร์ค
อืม
ท่อนอะไรอย่างงี้ ที่มีความแบบ High Note
เออ
คือมันจัดเต็มอะเหมือนทีใส่เต็มอะ
ใช่ ฉันดีใจมากที่มาร์คกับคอปเปอร์ได้ร้องต่อกัน <chuckles>
เออจริง
มันบุญหูคนฟังอะ
ถูกต้อง
อืม
อุ๊ย อันนี้คือดีมากอะฉันขอพูดตรง
จริง
ๆ เลยนะว่า ชอบน้องไทยมาก
<chuckles>
คือชอบชิบหายเลยอะ
คือฉัน
คือมันเพอร์เฟกต์ คือถูกต้องทุกอย่าง
อืม
เมื่อ
อินเนอร์เนาะ
เมื่อกี้แอบโป๊นิดหนึ่ง
อา <chuckles> เสื้อ เสื้อ
ชอบว่ะ คือเข้าใจเปล่า ชอบเขาแบบ คือเขามีเสน่ห์ตรงที่ว่า หน้าเขาร้าย หน้าเขาดุใน เอ็ม วี ที่คือเท่มากเป็นแบบ
อืม อืม
แบดบอย อะ แต่ชีวิตจริงคือแบบ
อื ม น้องไท
น้องไทย
ย <chuckles>
น้องไทยคะ น้องไทย คุณป๊า แม่อย่างงั้นอย่างงี้
เออ น่ารัก
มันมีเสน่ห์ ชอบคนแบบนี้
อืม
แล้วน้องฮาร์ทของเธอ
เออ
ซีนนั้นจำจำไหม
<chuckles> ไถโต๊ะเหรอ?
ไถไปเรื่อย ๆ ไถไปไม่หยุด
เออ อันนี้ตกใจจริง ว้าวนะ คือฉันคาดไม่ถึง
นี่ถ้าสมมุติว่า The Face ซีซั่น
อืม
หนึ่ง นี่เดินแบบบนโต๊ะอาหาร
<chuckles>
อันนี้นอนนะคะ
ชนะแล้วนะอันนี้
ไม่ได้แค่เดินนะจ๊ะ
เออ
นี่นอนไถบนโต๊ะอาหาร แต่ว่าโดยรวมต้องชมทั้ง สิบสอง คนเลย
ใช่ ๆๆ
ถือว่าแบบทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก
อืม
คือฉันรู้สึกว่าฉันจำได้ทุกคน
ใช่ มันมีฉากจำ
เออแบบ
แล้วน้องโตขึ้นมาก
ใช่ หลายคนคือแบบมีซีนที่น่าจดจำทำให้เราแบบเห็นได้หมดเลย
อืม
นี่คือข้อดีของการที่คนเยอะแล้วทำเพลงยาวหน่อย
<chuckles>
ถ้าอย่างเพลงสั้นนี่คือ
แว็บหนึ่งหมดแล้ว
คนละ สองสาม ประโยคหมดแล้ว เออแต่อันนี้รู้สึกว่า
อืม
ก็ถือว่าดีขึ้นในการของแบบท่อนร้องจากที่เราดูรอบแรกเนาะ
อืม ใช่ๆ
อืม ยังแบบสามารถมีซีนที่จะจดจำได้อยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าแบบ
ๆ ใช่
line up ที่เขาแบบร้องทั้งหมดอะได้คนละกี่วิ
แต่เราดูแบบรวม ๆ อันนี้ก็ถือว่าโอเค
อา
ถือว่าดีขึ้น พัฒนาขึ้นเออ
อาใช่ไหม ภาพรวม ภาพรวม
อืมการเกลี่ยซีน หรืออะไรงี้ ก็ดีขึ้น
สมการรอคอยมาก
อืม
ๆ สำหรับการเปิด เขาเรียกว่าอะไร ศักราชใหม่เหรอ หลังจากที่แบบเพิ่งจะขายบั้มแรกไป
เออศักราชใหม่อัลบัม สอง แล้ว
เออพีค่อนข้างที่จะมาแบบจัดเต็มอยู่
เออ เปิดมาด้วย ลีดเดอร์
เออ
อารัน คือโตสุดเนาะ
ถูกต้องเออ นี่ดีใจกับอารันมากจริง
อืม
ๆนะ
ใช่เหมือนกัน <chuckles>
ในที่สุดเขาก็แบบมีซีนที่แบบ
เออ
deserve
ใช่แล้วเหมาะกับเขามากเลย
ที่จะได้อะ
แล้วย้อมผมแดงเพื่อการนี้หรือเปล่า
จริงน่าจะใช่
เออ
อยากเห็นเพลงนี้ตอนแบบ perform ในคอนเสิร์ตสด
อืม
ๆ เลยอะ
น่าจะมันเนาะ
ถูก โอ๊ย ติดตา ๆใครที่เป็น BUS ก็คิดเห็นยังไงกับ
เออ
รีแอค เอ็ม วี ในครั้งนี้ ชอบ เอ็ม วี นี้กันไหมก็คอมเมนต์พูดคุยเม้าท์มอยกันได้
อืม ใช่
ก็ รีบปั่นวิวให้ถึงหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ เหมือนตอน Transformer อันนี้ถือว่าดีกว่าเลยนะ
<chuckles> เออ ดีกว่ามากเลยแหละ
แต่ เออ อาจจะต้อง สองล้านหรือเปล่า เพราะว่า Transformer ทำไว้
เออ
หนึ่งล้านไปแล้วไง ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลก์
กด
แชร์ Subscribe
กด ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งหรือว่า
กระดิ่ง
Super Thanks ก็ได้ เออ โอเค ทุกคนขอบคุณที่ติดตามวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับบ๊ายบา
เออ <chuckles> บ๊ายบาย
ย
Boss in the building
Building Boss in the building ฮะ
นี่
คนละเพลง
<laughs>
เฮ้ยแต่เออยังยังจำท่อนไม่ได้ว่าร้องว่าไง แต่เสียงยั่วมาก
เพราะว่าดูดู ดูแต่หน้า เพราะว่ามันหล่อไง <chuckles>
เออ ฉันอยากดูอีก
ฉันเหมือนกัน เดี๋ยวไปตั้งใจฟังเพลงแบบดีๆเต็มๆ
ถูกต้องแต่เพลงอินเตอร์มากเลยนะ
อืม เพลงอินเตอร์มันภาษาอังกฤษเยอะ